วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ หน้าสามสิบหก กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง ดูภาพและบอกว่าการกระทำในภาพสมควรทำหรือไม่ พร้อมให้เหตุผล ภาพที่หนึ่ง แนวคำตอบ ไม่ควรทำ เพราะการเผาหญ้าจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์และสัตว์ และทำให้สัตว์ขาดแหล่งอาหารได้ ภาพที่สอง แนวคำตอบ ไม่ควรทำ เพราะการทิ้งขยะต่างๆลงในแหล่งน้ำ จะทำให้น้ำสกปรก หรือมีสารพิษเจือปนในน้ำได้ ซึ่งอาจทำให้สัตว์น้ำตาย และไม่สามารถนำน้ำมาบริโภคได้ ภาพที่สาม แนวคำตอบ ควรทำ เพราะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสมทุกวัน ทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วน ภาพที่สี่ แนวคำตอบ ควรทำ การเก็บขยะจะช่วยให้ธรรมชาติสะอาด เพราะขยะมูลฝอยส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ หน้าสามสิบเจ็ด ข้อสอง อ่านเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถาม เรื่องที่กำหนด การใช้น้ำของมนุษย์ ปัจจุบันประชากรโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้มนุษย์ยังมีกิจกรรมทำลายสมดุลธรรมชาติที่มีผลกระทบกับน้ำ ส่งผลให้เกิดภัยแล้ง และปัญหาน้ำท่วมติดตามมา โดยในแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นเราต้องตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และร่วมมือกันป้องกันแก้ไขด้วยวิธีที่เหมาะสม ยกตัวอย่างกิจกรรมที่ทำลายสมดุลธรรมชาติที่ส่งผลกระทบกับน้ำมาสองตัวอย่าง พร้อมบอกผลกระทบที่เกิดขึ้น แนวคำตอบ หนึ่ง การตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ป่าต้นน้ำถูกทำลาย เกิดภัยแล้ง และไม่มีรากไม้อุ้มน้ำไว้ในดิน ทำให้น้ำท่วม สอง การทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย และไม่สามารถนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคได้ สัตว์น้ำก็จะตาย ส่วนมนุษย์จะขาดน้ำและอาหาร ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ